กลับมาช่วงรายงานพิเศษนะครับ แต่ก่อนที่จะไปที่อาจารย์นะฮะเรื่องของนมโรงเรียนเนี่ยโอ้โหคนแสดงความคิดเห็นมาเยอะจริงๆคุณ
ครับ อืม
พุทธพงศ์อาจารย์วิทยาฮะ
ครับ
โรงเรียนวัดพระพรหมสุราษฎร์ธานีก็เจอปัญหาเหมือนกันนะครับ บ้างก็จากจังหวัดอ่างทองว่าเด็กเนี่ยเอานมมาทิ้งที่บ้าน
อืม
ไม่ดื่มกัน
ไม่นี่แสดงว่า
อืม
โอ้
ไม่ใช่เฉพาะภาคใต้ที่มีข่าวนะครับภาค
ครับ ทั่วไปหมดเลยนะฮะ
อืมครับมาในประเทศบ้างนะครับเป็นข้อจำกัดของคนเมืองที่อยู่คอนโดอย่างคุณนำภูเนี่ยนะครับ
เชิญครับอาจารย์ครับ ครับ
อยากปลูกพืชปลูกผักปลูกหญ้าเอาไว้กินในบ้านเนี่ยก็ลำบาก
ปลูกหญ้าคุณเสียใครเขากินหญ้าเลย
กิน
นะ
ผักนะพอได้
นึกว่านมโรงเรียน
เพราะฉะนั้นห้องมันเล็ก
แต่ถ้าเป็นหญ้าอ่อนไม่แน่นะ
เออแน
เอาไปไกล
่
เอาเหมือนกันนะ
ได้ไปได้ไปได้เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้มีเทคนิคใหม่นะครับในการปลูกผักบนพื้นปูน
ครับ
ฮะ
ทำอย่างไรเราไปติดตามจากคุณรัชนีสุทธิธรรมครับ
ครับ
กระบะผ้าใบเจาะรูระบายน้ำด้านข้างกางด้วยโครงชนิดเดียวกับเต็นท์สนาม สามารถใช้สำหรับปลูกพืชผักไว้กินเองที่บ้านได้ค่ะ โดยมีระบบรดน้ำแบบฝอยละอองที่ทำงานอัตโนมัติแบบตั้งเวลา ซึ่งเราเรียกระบบนี้ว่าอยู่เล่ม เป็นการคิดค้นของวิศวกรที่สนใจออกแบบอุปกรณ์การเกษตร ร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ และก็ได้นำมาต่อยอดเพื่อผลิตและจำหน่ายในเชิงพาณิชย์ จะเห็นว่าการปลูกผักแบบนี้ให้ผลผลิตได้จริงๆนะคะคุณผู้ชมคะ เห็นลูกฟักลูกนี้ไหมคะ ลูกโตมากเลยนะคะ
ครับ
อันนี้เป็นการตอบโจทย์ของคนเมืองเลย
ใช่ครับตอบโจทย์ของคนเมืองคนที่เขามีคอนโดมิเนียมนะครับ
ค่ะ
อาศัยอยู่บนคอนโดมิเนียมหรือเป็นตึกแถวเรื่อยต่างๆที่มีดาดฟ้านะครับตรงนี้เนี่ยบางครั้งเนี่ยบนดาดฟ้าเนี่ยเขาจะมีความจำเป็นที่จะต้อง ปลูกผักหรืออะไรต่างๆเราก็สามารถจะปลูกผักอย่างนี้บนดาดฟ้าได้โดยใช้ดินแทนที่จะปลูกโดยไฮโดรโปนิกนะครับ
ค่ะ ค่ะ ซึ่งแพงมาก
ซึ่งราคาแพงมาก
อันนี้ต่ำกว่าไฮโดรโปนิกเท่าไหร่
ถึง 4เท่านะครับ
อ๋อ
ถ้าไฮโดรโปนิก1แปลงเนี่ยเท่านี้ถึง4แปลงนะครับราคาของเราเนี่ยแปลงปลูกผักนะครับเป็นแปลงที่ทำอะไรทุกอย่างอัตโนมัติหมดกว้าง1เมตรยาว3เมตรเนี่ย
ค่ะ ราคาเท่าไหร่คะ
ราคาประมาณ 6,000 บาทเท่านั้นเอง
มีอุปกรณ์ตัดน้ำตัดอะไรด้วย
ทุกอย่างเรียบร้อยหมดครับอัตโนมัติเลยไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับเขาอีกแล้ว
ค่ะ ค่ะ แน่นอนว่าระดับราคานี้คงต้องเจาะกลุ่มคนที่มีรายได้สูง และใส่ใจสุขภาพเป็นหลักค่ะ เนื่องจากความเย็นและความชุ่มชื้นตลอดเวลานั้น นอกจากจะทำให้พืชโตง่ายแล้ว ยังปลอดแมลงกัดกินพืช โดยไม่ต้องใช้ยาด้วย ส่วนค่าน้ำค่าไฟก็แสนจะประหยัดค่ะ เพียงวันละ 10 สตางค์เท่านั้น และตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในโรงเห็ดนะคะ ซึ่งมีประมาณ100 กว่าก้อนนะคะ ถือว่าเป็นโรงเห็ดขนาดเล็ก
ใช่ครับ
นะคะ มันทำงานยังไงอะคะ
มันทำงานโดยอัตโนมัติทุกอย่างฮะแค่กดสวิตช์ทีเดียวก็มันจะทำงานของมันเองโดยอัตโนมัติเลยโดยไม่ต้องไปยุ่งมันอีกเลย
ค่ะ โดยหลักการของมันนี่เป็นยังไงคะ
หลักการของมันคือเราจะมีตัวยูเรียมสร้างความชื้นให้กับตัวโรงเห็ดจริงๆเห็ดเนี่ยการปลูกเห็ดเนี่ยง่ายมากถ้ามันได้ความชื้นแค่นั้นเองมันก็สามารถจะงอกขึ้นมาได้แล้วเพราะฉะนั้นเราก็เลยสร้างยูเรียมเนี่ยที่เราคิดค้นขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
สร้างความชื้นให้กับตัวมันนะครับมันก็สามารถจะ
ค่ะ
เติบโตขึ้นมาได้ ซึ่งทางวิศวกรรมเนี่ยได้ใช้
โรงเพาะเห็ดใช้เหล็กชุบสังกะสีทำโครงสร้างและใช้ผ้าใบคลุม
กันมานานประมาณ
มีระบบยูเล่มกระจายฝอยน้ำเช่นกันค่ะ จะต่างกันที่ภายในโรงเห็ดนั้น มีเซ็นเซอร์วัดความชื้น เพื่อสั่งการให้ระบบน้ำทำงาน การทำโรงเห็ดจึงกลายเป็นเรื่องง่าย และไม่ต้องระวังเชื้อโรคที่จะก่อตัวในที่ชื้น
ไอ้ยุคเศรษฐกิจตอนนี้เนี่ย เราเชื่อว่าตอนนี้เนี่ยเศรษฐกิจเนี่ยคงจะค่อนข้างจะลำบากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีคนที่กำลังตกงานเนี่ยเยอะแล้วก็คนที่กำลังจะหาอาชีพเสริมเนี่ยเยอะหลังจากที่เราสร้างโรงเห็ด ขนาดนี้ขึ้นมาแล้วก็ทำการทดสอบเนี่ยจนทราบว่าเห็ดเนี่ยมันสามารถขึ้นมาได้ง่ายๆอย่างนี้แล้วเราเลยเอาเทคโนโลยีอย่างเงี้ยมาขยายสเกลให้โรงเห็ดเนี่ยมีขนาดใหญ่ขึ้นเป็นขนาด1,000 ก้อนนะในราคาที่ต่ำโดยใช้เทคโนโลยีเนี่ยเข้าไปจับ ด้วยเหตุนี้คนที่กำลังจะเข้ามา ทำเป็นอาชีพเสริมนะครับก็จะทำงานได้ง่ายโดยไม่ต้องไปยุ่งเลยเขาแค่กดสวิตช์ทีเดียวเครื่องก็จะทำงานโดยอัตโนมัติของมัน ลงทุนอยู่ประมาณแค่ 26,000 เท่านั้นเองก็จะได้อุปกรณ์ต่างๆพวกนี้ลงไปพร้อมหมดเลยครับ
นี่เป็นการคิดและออกแบบอุปกรณ์ทางการเกษตรแบบวิศวกรค่ะ อาจจะดูไม่คุ้นตา แต่ก็ตอบโจทย์คนเมืองที่อยากจะมีแปลงผักส่วนตัว โดยไม่ต้องดูแลมากนักค่ะ
ทำได้ทุกอย่างเลยเนาะ
ครับอืม
มีงูไหม
เก่ง ทำไมฮะ
ปลูกต้นไม้ลูก
กลัวใช่ไหมกลัวนี่ขนาดแกปลูกผักได้แกทำโรงเห็ดได้
อืม ครับ
คุณพุทธพงษ์เนี่ยเขาชอบ
อืม
ไปทานอาหารที่ไหนสั่งแกงคั่วหอยขม
อืม
ต่อไปแกอาจจะขยายไปทำ
เลี้ยงหอยขม
ใช่ บนคอนโดบนคอนโด เดี๋ยวคุณสนใจเปล่า
อร่อยนะ
<laughs> พักสักครู่นะครับ